อันนั้นมานั่งนี่ได้ไหม
ขอบใจมาก ปังๆนะลูกจ้า
โอ้ยแกงเห็ดตั้งแม่
เดี๋ยวสิมีแนวให้อยู่จักหน่อยพุ่นล่ะ แล้วก็สิเอิ้นมาใหม่
สมคนดังอยู่
ยังคุณยาขึ้นมาเร็ว
นี่ล่ะกินบ่ได้
เมาหน่ะ
ไปบ่ทันได้ติดอยู่
จ้าแม่แม่โอ้ยแม่แม่เลี้ยงน้ำมูแม่หา6,000หุ่นน่ะ
ป้า
ด ป้าลูกคอยดีว่ะ
ป้าสุดยอดเลย
ทีมงาน อันนี้ก็แม่นยังนี่ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์
เอาอีนั่นลงอินดีคืนอีนี่
ยูทูบช่องเอื้องสตอรี่กับไทยสุรินทร์ไปเอามาฝาก กินน้ำเลยเด้อแกงเห็ด
อันนี้
บอกว่าได้
น้อยไหม
ว่าอยู่
ใบนี่ก็เอื้อนเอาหมาเนี่ยเป็นหยัง
ก็แก่แล้วเนี่ย
ทำไมเธอเนี่ยไม่เห็นฉันเหรอ ฉันบ่เห็นหมอเปอร์เปอร์นอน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 เด้อ ปอเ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 ปอปอปอเปอเปอ
เบิ่งหมาอ้วนก็คนไหม
ขนาดตัดผมมันออกเลย
เอาคือรู้ว่าบ่อยู่คือเห็น ฮะ คือเห็น คือรู้ว่าบ่อยู่
เอาไฟคือว่าติด
อุตส่าห์ลอยไปเนาะสองมือก็บอกมูเนาะ เออ
เอาเรียกไปน้ำบอ
ไปใส่
ไปอุดร
เจ้าหนักอีนี่
ก็ไปอุดร
หัวก็สังเกตไหม
ยัง
พุ่งพุ่งใช่ไหม
พ่อแม่นเสียมันตัวน้อยไหม
บ่แม่นแล้วพอทายขี่กระตือก็คือว่าเต็มท้องยัวยัวอยู่
บ่เสียเขาตัวน้อย
ฟังก็สังเกตอีหลีเนี่ย
แต่ของพ่อเอกยังบ่ใหญ่สำหง
อันนี้เสียกังน้ำแหม่ เบอร์เอลก็ยังน้อยอยู่
กินเนื้ออะไร นี่เอาไปนี่
พากันไปอุดร
มีเดียวนี่จนหงอนออกไหม
มือเขามีงานสิ อยู่ไส ยามเว้นบ่
บัวหัวมองมันย้ำเลย
6 โมงแลง
แล้วบ่เบิ่งคิวงานอีหยังเลยเป็นผู้จัดการศิลปิน
เออโดนแล้ว
เอาแล้วบัดนี้ทั่วลงกูอีกแล้ว ไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการนี่บัดนี้ เขาก็สิมาวานี่บัดนี้
กับบ่เบิ่งอีหลีเนาะพี่หมอนเนาะคิวงานอยู่ไสกับบ่เบิ่งแค่จะถามแต่ผู้นี้แทนที่
เอาถามศิลปิน แบงค์อยู่ไหนแบงค์แบงค์ดำแบงค์ดำมาเปิดเครื่องปั่นก่อน จะถามศิลปินเหรอเนาะ
แทนที่สีหูว่าเป็นจังได
อาล่าเนาะอาบรูเรื่อง
คิวงานก็มีอามาเดี๋ยวมาแก้ตัว
ไปคือว่างทางนี่
ผู้ใดรับเชิญมืออื่นนะรับเชิญอยู่ใส่ร้านไหน
โอ้ยจะหาเห็นตั้งไหนเอากระสอบไปว่างเต็งไว้จนสีลือรถ
ที่ไหนนะ
กระเป๋าสีชมพูไปใส่สีชมพูไปใส่ว่าสั่น เอากระสอบว่างเต็งไว้ หากันให้ควักเลย นายเป็นเบิร์ดรถรถ ลงหน้าลงหลังอยู่
พ่อโจ
ไม่เดี๋ยวพี่แบงค์กำลังงานรออยู่ รอเราก็จะเปิดพ่อกระถาเรื่องนี้คือมืดเล่มืดไหลก็เป็นคนงามเนาะ
ครับผม
มืดไหลได้เป็นคนนะ
ยิ้มเปื่อย
ถามข้าวถามข้าวก็บอกน้ำบ่ได้อยู่นี่แหละคนนี้ก็เลย
ออกกำลังใจ
โอ้ย หัวมันเลยสีเบี้ยวแล้วมันตีมันดูด
หายไป3 วัน 2 ป่องเลย
ไม่น่าทำแบบนี้กับอาเลย
แต่อามาเดียวยัง
อามาเดี๋ยวไปนอนไหนมานี่
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อมานี่เลยเหรออามาเดี๋ยวมา
เขาอยู่รอน3 วันแล้ว
สวัสดีครับ
ไปแกล้งแม่ปีก่อนนะ
โอ้ยนี่เพื่อนหน่อยหักกันนะ
สุนมาขึ้นที่น้ำถบูสุนที่ต้องพูด
วันนี้ก็ซีใส่นี่แหละ
โอ้ยไม่ได้ที่สุดแท้
ใส่บ่ได้เขาใส่บ่ได้
ขอโทษมาแรงแต่ผู้เฒ่าเซ่บ่ได้เหรอ
เออแต่ผู้สาวใส่ได้
เย็นมาเย็นมา
แม่ก็ใส่สันแท้
เอาก็แจ้งเยอะใส่อาบน้ำแล้วเนาะไม่ตั้งไหนใส่ รถบาใส่ก็ขี่รถส่วนตัวจะโดดแล้ว ส่วนตัวรถหกล้อขี่น้ำบ่ ขี่น้ำบ่รถส่วนตัวหกล้อ
หล่อปะ
แอบปิ้วนั่นดิ
เอาไปนั่งหมดเลย
เอาก็น่าขนาดฮะ
ใครมาบุกเต็นท์ได้ไม่ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
คนดื้อมาบุกเต้น โอ้ย ก้อนคนเนาะ ฮะ
ปฏิบัติจากความงามด้วยเราใส่สูทสีชมพูขึ้นนี่เนาะ
วันนี้สั่งทองอีกไหมเด้อ
มีคนนี่ยังวันนี้สั่งว่าสั่งฮะ ไม่ได้ออกแล้วเขาบนขึ้นได้ออกแล้วแม่เดี๋ยวพยาการ
สั่งทองอีกไหมเด้อมาแล้ว
สั่งท่องอยู่เด้อมือแรกเขาสั่นยินบ่พยาการ
สังทองแน่นอนเพราะว่าเรามาแล้วมันเป็น
ขอนนเนี่ยเบาเลยเช้าเบาอ่ะ
เพราะว่ามันเรามาแล้ว
เอาใบเบิกทางก็สนะจากพ่อปุ้ยเนี่ยเพิ่นยังมาทางหน้านี่ครับ
พอเรารักมากอีกแล้ว
พ่อปุ้ยผู้ใหญ่ปุ้ย ค่ะ
คือจอดรถบอกอยู่
บอกกระสร้างแหละออกมาออกมาพร้อมกัน ใช้ก้อนหลาอีก เดี๋ยวจะมือไหนเจาะ เดี๋ยวจะมือไหนรักเจาะดังหมดเลย
ตัวเองคักในนั่นอยากเว้าปานใดแต่ว่าเว้าบ่ได้นะเบิ่งทรงกัน
เออมันแปลกๆเนาะเป็นตาอังเนาะค่ะ เนาะเป็นตาอัง จากเรื่องห้องเคยบอกแล้วห้องไม่ได้บอกไหม
จะพูดจะดีกันได้ครับพูด
บ่เว้าก็สร้างพอ
ดังแน่นี่วะ
แต่กินมืดมือ กินมาสั่น บ่เว้าแต่ว่ากินอยู่มืดมือถ้ากินหยัง
ปากบ่จริงแต่ว่ากินบ่เศร้า ยังบ่ออกแต่ว่า
กินบ่อ่อนแล้วบ่แล้วก็กินได้ก่อนจะตื่นขึ้นแล้วบ่ล่ะ
หมอสาบเดียว ห้ามพูดมา ฮอดมือใดฮอดมือใดครับ
มามือปิดวง
ปิดวงก็บ่ได้เว้าเด้
ปิดวงก็บ่ให้เว้า
อ๋อจะได้ยินได้ร้องเพลง
เออเป็นโซ่ความงามมาซื้อ
แต่มีเสียงร้องก็บ่ถือขี้นี่ไงมันร้อง เก่งจริงเถียงกูเก่งจริงเถียงกูสิเถียงกูสิเถียงเลย
แม่อะไรเสียงไห้
บ่ มือแรง เปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
เจอกันเลย
จำปานะถ้าเธอมาเถียงฉัน
คุณจำปาเล่ามังตี้ เราจะไม่พูดกันเลย
โอ้เราจะไม่พูดกันเลย
เราไม่ได้คนจัดสคริปต์เนาะ มันไม่ได้จะให้ชุดสีอะไรสีชมพูเหรอ
บอบอ
ไม่ชุดลำสีชมพูสวยมาก
สวยมาก
หวาน
หัวหลานไปสายไหมเลยเมื่อคืนน่ะพ่อก็ไปท่วงหัวหลานแล้วล่ะ
บ่เห็น
เปียกเข้ามาที่ท่วง
บ่เห็นบ่เห็น
ป้าที่สายไหม
เห็นนางฟอดเห็นฟาดกูก็ลืมสายไหมแต่เราสัน มือแรกใส่ขึ้นอีกเด้อ
ก็ใช้แล้วใช้ไหม
มันก็เข้ากับชุดตัวสีชมพู
เขาอยู่
เอาสวยอีดีได้อล่ะอีดีทั้งผมทั้งอันนี้
แมน
เออสร้างกับหูจักมาใส่
ฟอดหวานมาสันเนาะฟอดหวาน
อย่าบอกหลาย
โยถึงกวางยุ่มบึ้ม
แม่ปีได้เปล่าโอ้ยตอบได้เปล่า แม่ปี
เถือกโย
เดือกอยู่
เถือกโยหาลักเถื่อ
แม่ปีเปล่าด้วยผม
เอางามแพงหันไปเบิ่งมือขึ้นป้าดว่าเป็นนางเอกใหม่มาเนาะสวรรค์สุดแล้วดอก
พ่อบ่ได้เปล่าเนาะเพราะว่าพ่อหูอยู่แล้ว
เพราะว่า
พ่ออะไรแล้วมั้งตีกับตีมันคือหัวตีลอยเปล่า
ไป
ตีขาอยู่ไหน
เขาให้นั่งพัดลมแล้วก็ลูกนี้
พรุ่งนี้ก็เดินทางไกล
ไกลตัว
แม่บีบ่ไปน้ำหลาบ่
ไปเมื่อบานบ่มือไปใส่
กิโล
บ่ต้องเมื่อ
600-700อยู่บ่ เนี่ย
รักเรียกว่าพี่ซ้ำนั่นก็
พาดลงเถานังฟ้า
แม่ให้ต้องเสาที่อันเหียนแม่ตัวนี้ไปใส่ตื่นล่าย่ำรุนจุดโอ้ยยุ่งค่ะใส่ตื่นล่า
เอาคือมืดแท้
เราประท่านปันเคียงไหม
มันฝนตกตอน
ไฟพิเศษแม่ของแม่แม่เป็นคนมีไฟ
เดี๋ยว สักพอ
เออถ้าเขาต้องสงสัย
ไปถึงบางอ่อแล้วพี่พันไปถึงบางอ่อแล้ว
แต่ว่าก็ถึงหวังว่าดิ
มองนี้มีไฟนี่
ลาว่าปากก็จือตัว ไม่มีไฟมีพัดลม
นะ เอาพ่อคนมีไฟได้ลูก
โอ้ยจะอีหยังเห็ดเอาเปรียบเฮาหลายเฮาต้องผมใส่
เอา
สองเต้นนี่แล้วมีปัญหากันแท้
อ้าวนี่ต้องถามคนนี้
เรื่องอย่าง
ปัญหากันแท้ไฟของศิลปินคือบ่เปิด
ไปศิลปิน
เต็นท์วันละ1,000 บาทก็ต้องมีไฟนะคะ อันนั้นแค่เราไหร่คะ
200
แม่กุ้ง
200ไม่ได้ค่ะ
แม่กุ้งจะเข้าข้างหนูไหม
โอเคโอเคโอเคไปมาถอดปลั๊กไฟผม
ไปหาเจ็ดตัวถีบเด้อไม่ไงหายพ่อได้ไม่ไงแล้วนะ
เปอร์
เปอร์กินว่าไง